สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาจอบบ่อนคือเก่าครับ มาหม่องฝายน้ำล้น เฮ้ มีแต่ฝายครับ แต่น้ำบ่ล้น <laughs> บ่มีน้ำฮอดสิล้นเลยปีนี้ อู้ เบิ่งฟ้ามืดฝนสิตกแล้วครับ สิตกมาเป็นเดือนแล้ว แต่บ่ตกจักเทื่อ <laughs> แล้งย้อนตาฤาษี <laughs> จอบบ่อนหลายโพดแล้งหมด บ่ได้ใส่เบ็ดคือเขาจักเทื่อ เมื่อคืนก็ฝนตกคืออยู่ครับผม นับเม็ดได้ <laughs> ประมาณ 4-5 เม็ดนะฮะ <laughs> เม็ดใหญ่เติบครับ ส่ำหน่วยบักพร้าวละ เม็ดฝนแต่ละเม็ด ตูมตาม ตูมตาม <laughs> โอ้ คุยชั่วโมงจะนับ
แต่บ่มีหลายเม็ด
<laughs> แต่บ่มีหลายเม็ด 2-3 เม็ดหายเงียบ <laughs> ฝากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม <laughs> บ่มีน้ำใส่เบ็ดก็มาจอบบ่อนคือเก่าจังซี่แหละครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ จวดจวด น้ำมุนติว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 เลย ธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาไรมาบ่อนข้างฝั่ง ตาฤาษีกระดูกกระด้างกระดูกกระด้างแล้ว ปลาไร ฮะ โอ้ ปลาค่อหรือปลาช่อน ปลาค่อหรือปลาช่อน โอ้ ปลาช่อน เอ้ย อย่า อย่า เกือบปล่อย ปลาช่อนไร ปลาช่อนใหญ่กว่านี้บ่ โอ้ ไอ้นี่ปลาค่อตัวน้อยๆ อี เอาตาฤาษีได้แล้วครับตัวหนึ่ง เป็นควันกระสอบ อย่าเรียกถุงนะฮะ วันนี้เขาเอากระสอบมา อู้ อู้ ขึ้นอะไรยากแท้ อย่าดูแขนนะฮะ ให้ดูปลา <laughs> โกดแต่แขนให้เขาดู
เห็นไหม ขาวแวบ
ยีขาวแวบบ่
<laughs> ยังไม่ถึงเรื่องอาราม
โอ้ย ยังไม่ถึงเรื่องอาราม ไม่ใช่ขาวโจโลนะ ขาวแวบ ควันถุงแล้วครับ ขวนเอ่ย ขวนมา <laughs> เอิ้นขวนแล้วครับ ตาฤาษีมาแล้วครับ ตัวหนึ่งนะฮะ วันนี้ ยีเบิกเรือก่อนเขาด้วย ธรรมดาที่ไหน เอาหมวกไว้แล้วครับนาซีซูนแล้ว อู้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  ซูนปลายัง ปลาดุกโอ้ซูนปลาดุกแล้วครับผม แต่เบิ่งครับว่าจะไซส์ไหนนะฮะ รุ่นสละหมวกแล้วไม่ใช่ธรรมดานะฮะ โอ้กลัวหมวกมันเปียก โอ้แต่ไม่กลัวหัวเปียก โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ มาแล้วครับผมหาปลาบ่พ่อโอ้ปลาคอใส่ไงใส่งามเลยครับผม โอ้ ปลาตาขวา โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
ได้อะไรแต่ต้น ได้อะไรแต่ใต้ บอนอย่างงามรุ่นนี้แหละบอนแต่นะ
มาแล้วครับผมปลาคอ ใส่งามเลยครับตัวแรก
โอ้มัน กัดแหไว้ตัว
กัดเสือกแหอยู่ ทำไมกัดก็เรียบร้อยใส่งามเลยครับผมโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
อยู่เหมือนเดิม นานปลอดภัยเสียแล้ว
<laughs> ตัวแรกมาแล้วนะฮะ
นานอันนั้นก็ได้ปลาดุกอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับผมปลาดุก
ใส่สวยๆครับ
ใส่ไงใส่งามอีกแล้วโอ้ วันนี้ได้กันทุกคนแล้วนะฮะ
อุ้ย เป็ดของเรา
ธรรมดาที่ไหน แต่ฤาษีได้ไงก็เขาซ้ำนิโปรตีน
ลองเอาให้ชนะเขาก่อน
โอ้ต้องเอาให้ชนะเขาก่อนอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน นี่เนย <laughs> ต้องเรียกหาสีนินนะฮะ
เฮ้ยอย่าไปเรียกมัน
<laughs> เฮยังไม่ได้ลงน้ำเลย
อย่าไปเรียกมันอย่าไปพูดกับมัน
มาแล้วครับมาแล้วครับมือนี้ ไหลปูละโตแล้ว ธรรมดาที่ไหนสงสารฝ่ายเหลือเกินไม่มีหนามลน
จะพ่อเขาดิ้นตึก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 เลย
ตาฤาษีมาแล้วครับผมหาพ่อ
อยู่กับติดจองเลย
หาวติดเสยอีกแล้ว
เป็นของเราก็ต้องเป็นของเรา
จะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราบ่
ความคิดแล้วอันนี้เอ้ย
โอ้ โอ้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 ธรรมดาที่ไหน
สองตัวแล้วแทรกเลยอ่ะ
ไอ้แรกสองตัวเลยนะฮะตาฤาษี ยียียีดูชาวบ้านเขามัง
ดูต้นด้วย
ดูต้นด้วยบ่
ไม่ประนีประนอมทางนั้น
ไม่ปราณีประนอมนะครั้งนั้นรีบเอานะฮะฝนจะตกแล้วนูนดูฟ้าหีมืดครึม <laughs> ตก2 เม็ดอีกแล้วนะฮะ <laughs> หนีปลามันวิ่งตามตูดหาไม่เจอ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่สองตัวแล้วนะฮะตาฤาษี
แต่ปีนี้ยังน้อย
เรียบร้อยโตแล้วครับตาฤาษีอู้มาอีกแล้วอู้ปลาจังไหนมาบอนมองนี้ โอ้
โอ้ยเบื่อแล้วแต่พออย่างหรอ แต่ไปเอ้ยแต่ไตรตามไตรคือตัวได้
ปลาบอนอย่างใหญ่วานบ่คือ โอ้โอ้โอ้เก็บแฮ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  อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน ถูกอีกแล้วถอดหมวกอีกแล้ว อันนี้น่าสิโตใหญ่
ไม่ใช่หรอก
บ่ใหญ่บ่ หมุดอีกแล้วครับผม เขาว่าโตบ่ใหญ่ เขาว่าวานแฮบ่แตก ได้ยังปลาโคมาอีกแล้ว ใสสวยเลยนะฮะ โอ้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 ธรรมดาที่ไหนนี่
เวลากี่หนู
ยังทันอยู่นะฮะคิดว่าแต่บ่ทันครับผม คนอะไรแบบนี้ กระโจกเท
ตาฤาษีครับ ตาฤาษีเอ้ย
เอ ทำพูดเสียงดัง กระโจกเท ยีทำเป็นเอาเสื้อโห่
ไม่ได้หรอก
ยีกลัวตกกลัวทำไมแค่ตก ว่าเราไม่ฝีมือขนาดนี้
นี่เป็นของเราแล้ว
อีกโตแล้วครับผม โอ้ธรรมดาที่ไหนซองแฮซองตัว กระโจกเท
เก็บหมวกก่อน
ยีเก็บหมวกก่อนกีตา
จวด
เหนื่อยใจเหลือเกิน
อาจจะ
ปานนั้นหอดไปอยู่ผู้เดียว อยู่ศรีสะเกษหมู่เขาอยู่บนพี่บ่เบิ่งเขาเลย
โอ้ได้ยินเนาะ แล้วนุ่นมันนิ่งแล้วนุ่น
มันมุดแล้วทางนู้นมุดแล้ว
มันนิ่งแล้ว
เริ่มมีการนิ่งแล้ว เห็นอู้สองสามรอบแล้วปุ๊ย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  ไอ้ยะไอ้ยะ ปลากระแยงปานนันกระมุดให้ตาฤาษีตื่นเต้น ยายอะไรอะไรเลย ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว เจออะไรบอน โอ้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 กว่าจะถึงโอ้โอ้โอ้ตีลังกา800 เมตร สวยงามมากเลยนะฮะ หวานเอาฝั่งครึ่งหนึ่ง <laughs> เกือบตีหลังคา
ต้องตั้งรักเขาล้อเบอร์โอเบอร์
หากินอย่างนี้บ่ อู้ กดตีนอย่างไวเลยครับผม ตัวนี้ประมาณ โตละ50 โลเนี่ยแหละ หว่านปุ๊บกดตีนเลย โอ้ ธรรมดาที่ไหน เอ็งอย่าไปหว่านโดนเรือดำน้ำเขานะ เอ๊ะ ไม่พูดไม่จาเลย ตั้งหน้าตั้งตาสะกดตีนอย่างเดียว
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกกดอะไรขนาดนั้น
ไม่ มันมีกิ่งไม้
โอ้ มันมีกิ่งไม้ โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ตาฤาษีบอกว่าถึกแล้วครับ น้อยหนึ่ง เลยกดเท้าแหอีกรอบหนึ่งนะฮะ อี เท้าแหอีทา พูดจาไพเราะมากเลยอ่ะ <laughs> แต่เบิ่งครับว่าถืกปลาดุกหรือปลาแหนง ตาฤาษีมุดแล้วครับผม สละหมวกแล้วนะฮะ โอ้ย อะไรปุ๊ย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 อย่างนั้น <laughs> โอ้ มุดจับไตรกันนะ มุดโผล่ มุดโผล่ แล้วเบิ่งครับว่าเป็นปลาไซส์ไหนนะฮะ สะกดเท้าแหไว้สองรอบ <laughs> เกือบหลุด เย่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  อย่าปล่อยมันนะฮะ ขึ้นมาแล้วครับผม ถ้ากอดรุ่นนี้นาสิบ่แม่นปลาดุก นาสิปลาอะไร น่าจะตัวใหญ่นะฮะ นี่ โอ้ เดินกอดอะละอะไรเลย ปลาดุกไซส์สวยนะฮะ
ปลาดุกนี่นะ ปลาช่อน
โอ้ ปลาช่อน โอ้ ปลานั่นโกหกคนไทยว่าเป็นปลาดุก
ก็มันมองไม่เห็นในน้ำ
<laughs> มองไม่เห็นไหนน้ำบ่ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวตีลังกาตกน้ำ <laughs> สามโตแล้วครับ ตาฤาษี ธรรมดาที่ไหน โตบักอย่างใหญ่เลยแล้ว ซ้ำเรือดำน้ำพุ้นแล้วนี่ <laughs> โอ้ ไม่กล้าโชว์ให้เขาดูเลย แอบใส่ถุงอีก <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ปุ่นครับผม ได้ปลากุดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวงามเติบอยู่ขาวอาลาด โอ้ ไม่ใช่มันเละๆ เลยบ่
ไม่เละ ยังไม่เละ
ยังไม่เละบ่ สงอมเฉยๆ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ไรดัง อู้ ปลากดตัวใหญ่เติบตัวนี้
ไฟไหม้นั่นแหละ
โอ้ ว่าแต่ธรรมดาที่ไหน
ฮะ เนี่ย ปากนี่แหละที่ตาเมาจะขอซื้อว่ามันแตกนี่
วะ
นี่แหละ
ตาฤาษีบอกว่าถ้าถอดไม่ได้ให้แหกสนั่นเลย
โอ้ย
<laughs> มันจะได้ถอดง่ายหน่อย นี่ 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 ปลากดตัวแรกมื้อนี้ครับผม หล่อจะนับ สวยงามมากเลยนะฮะ ถูกแนงหรือถูกปลาดุก ถูกแนงบ่ ไม่ใช่ปลาดุก แนงตัวน้อย ปลาดุกตัวใหญ่ โอ้ เพิ่งรู้นั่นนี่ ฮะ เจอแหนงนอกสนาม ฮิ ปลาตาขวะหรือเปล่า แหนงนอกสนามนี่
โอ้ ตุยไปจริง
โอ้ กระตุยออก มันตัวใหญ่เกิน โอ้
โอ้
เชื่อตาฤาษีน้อย หาทางออกไม่เจอ แหกแหเลย พกกรรไกรมาด้วย ตัดเอาปลาออก <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
เคยม่วงซอลมันดิ เอ้ย ตะมาดอ ปัดปืด ปัดปืด
มาแล้วนะฮะ อันนี้ปลาดุกนะฮะ ตัวเล็กๆ ถ้าตัวใหญ่เขาเรียกปลาแหนง ปลาแหนง กำลังรู้ <laughs> ธรรมดาที่ไหน ไปโตแล้วครับผม ตาฤาษีแล่นอีกแล้ว ใส่เลยจวด เต็มอันเนี้ย ธรรมดาที่ไหนนะ ปลาหยัง
โคตรเลยตำขา
ปลาคอแล่นตำขา โอ้ มัน
ไอ้เด็กเชื่อหนู
มันนอนนำกิ่งไม้ โอ้ ธรรมดา โอ้ กระตรงขนาดนี้นะ สิโตงามตึบ อะไร ปลาคอน้อย น้อยส่ำใด มาเบิ่งครับ เขาว่าปลาคอน้อย น้อยส่ำใด อู้ อู้ มุดอะไรนานแท้ ไหน ตัวเล็กๆ แค่ไหน ยังบ่ได้ครับผม เอ้ยยา ตัวงามเติบอยู่ เฮนี่ เฮละสอง เฮละสาม โอ้โห เกินไป อีก ตัวหนึ่งแล้วครับผม แหนี้สองอีกแล้วนะฮะ โอ้คนอะไรกระโจกเท หากินไม่แบ่งชาวบ้านเขาเลย หรือ อันเนี้ย คนอะไรได้เยอะกว่าเขาเท เออ ทำไมมันเป็นเช่นนี้
เอาแหขึ้นได้
<laughs> คุยสมองเลย อะไรคือตุร ไม่ถูกอะไรเลย โอ้ได้จึงสนายมาโอ้ธรรมดาที่ไหน <laughs> เต็มเต็มเลยนะฮะเต็มเต็มแต่เหตุแตกเขาบอกว่าแตกใหญ่มันหายาก โอ้แตกใหญ่มันหายาก ทุกอย่างต้องมีเหตุผลนะฮะ
ว่านี่เลย
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
มาเพื่อเรียน
<laughs> แตกละออเหลือเกิน ธรรมดาที่ไหน
คุณเจ้ารูซีบังไตรสัน
สงัดเจรบไม่มีตุรมีตาเลยนะฮะ
ไม่มีปัญหา
ธรรมดาที่ไหน โอ้มันไม่แบกเหรอ ฝนจะมาแล้วนะฮะฟ้าร้องกระดึงกระดึงกระดึงแล้ว ได้แล้วครับทั้งพุ่นได้ยินว่าปรากฏปรากฏ ปรากฏขึ้นมองนันทรงโตแล้ว ธรรมดาที่ไหนนกเจ้าได้ตัวหนึ่ง พี่ชายได้อีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
หนึ่งครับผม
อันนี้กุดน้อย
ปลากดน้อย
มานู่ตัวเมื่อนู่
ปลากดน้อยตัวหนึ่งครับผม เหลืองเออเฮอคือเขาอะละเห็นแต่ว่าตัวน้อย <laughs> พูดเอากำลังใจไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
นี่มันต้องคิดเองเนี่ย
เอา ได้เสด็จดิ
ปลาไรอยู่แต่ที่เก่า
ไม่รู้ว่าจะลงหว่านแหตัวนั้นแล้วจะงมตัวนั้นแล้วกี้
โอ
เห็นน้ำมันขุ่น
เหนื่อยใจเหลือเกิน เห็นน้ำมันมุนมุน
มันดินมันไงขึ้น
อ๋อ สงสัยจะเป็นปลาโลมา
สงสัย
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เงียบเหรอ อะไรจะมาเงียบแข่งกันเท
แน่นอน ถ้าเจียมกล้าวสนานเตอ
ตาฤาษีถึงแล้วครับดังตะโอะ จักอยู่บ่อยู่ เหยียบถูกหางปลา
ไอ้ท่านเจียมกล้าวสนานท่า
นี่อะไรมากล่าวสนาย
ก็มือตะป้ากันตุ้ยว่ามตัวเอง นี่จึงตนใต้ติ๊กป้าข้างกาวจึงที่แก
ตาฤาษีบอกว่าเหยียบกราวสนายนอกแหครับ ว่ากราวจริงหรือไม่จริง
โอ้เจือนปากกันตุยเวทบเลย
เรียบร้อยแล้วครับตาฤาษี
จะได้ไพ่ละวู
เหยียบนอกแหครับผมเหยียบถึกหาง ปานเตะหัวออกจากแห ธรรมดาที่ไหน โคลดแล้ว ตาฤาษีบอกว่าโตประมาณ5 กิโลครับผม ยังบ่ทันเห็นนะ ถ้าเห็นก็สอคิด เหนื่อยใจเหลือเกิน
รูปหก
ฝนมาแล้วนะฮะเปาะแปะเปาะแปะแล้ว
เออ
อะไรเจ็บเจิงสนาย
หนึ่ง
ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนู่นู่นู่หลุดเร็ว
โอ้เหยียบว่าถึงปลาดุก
ถึกปลาดุก ใส่ที่แรกว่าปลาแหน่ง
นี่มือกลายเฟกว่าหนู
โอ้โหโหโห เหนื่อยใจเหลือเกิน ฝนตกรินรินนะฮะโอ้เย็นสบายจังเลย ปลาไรนึกว่าแต่อูใหญ่ ปลาไร
ปลาชนน้อย
ปลาช่อนหรือปลาโค
อุ้ยปลาช่อน
เอาตุยปลาช่อน
ปลาช่อนตัวน้อยตัวใหญ่
อุ้ยปลาใหญ่
ไอ้ยายายาเกือบโกรธ โชว์ดีๆนะฮะ เอาขึ้นดีๆนะฮะ
เนี่ยปลากร้อยบ้านมุนตะบัด
ขึ้นแล้วครับผม กดขึ้นอีกแล้ว กดปลาอะไร โอ้ อุ้ย นึกว่าจะเอารถเครนมาดึงขึ้น ยะ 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 ไหนดูสิ ใหญ่กว่าแขนไก่อยู่ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ เย้ ไม่ค่อยคุยเท่าไรเลยเนาะ ถ้าหว่านทันแล้วไม่เคยพลาด โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ครับผม พอได้อยู่ครับ หมานอยู่ <laughs> หมานเป็นบางคน <laughs> แต่คนอยู่ไกลกว่าเขาบ่หมานหรอกครับ อยู่พูนร้อยเอ็ด <laughs> บ่หมานเลยบ่กล้าอยู่ไกลนำเขา <laughs> วันนี้ตาฤาษีหงำนะฮะ <laughs> ครับ พอได้ต้ม พอได้จี่ พอได้ป่นอยู่ครับผม <laughs> แต่ต้มก็ต้มหม้อใหญ่เพื่อละครับ ใส่น้ำประมาณหนึ่งโอ่งนะฮะ <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีนะฮะ บายบาย